สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแวะเยี่ยมชมที่ไหนนะคะคุณหมอ
แพทย์แผนไทยรพสตดอนโอง
เออ แพทย์แผนไทยรพสตดอนโองนะคะ
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเกินร้อยมาหนึ่งนะคะ
อันนี้เอามาแค่ต้นเดียว
โหไหม อันนี้สมุนไพรอะไรคะ
ปีปีปีดำต้นไก่ดำกระดูกไก่ดำ
กระดูก ม กระดูกไก่ดำกระดูกไก่ดำ
จ้าเนี่ย แล้ว
สรรพคุณนี่อย่างเนาะ
สรรพคุณนี่ เพิ่นสิไปเข้ายา
เขายาเนาะ
ยามีหลายตัว
เออ
แล้วก็ไอ้นี่ก็พวกเพิ่นสิมีเอา
อันนี้อะไรคะ
ไอ้ กัน กันบ้าน
กันบ้านปลูกไว้
ถ้ามี แมน
เป็นหนาดบ่คะนี่
เป็นหนาดหนาดผีไอ้เป็นเคล็ดลับ
หนาด อันนี้ลักษณะของใบหนาดนะคะ ก็คือ
สวย
ใบเขาจะมีรอยหยักเนาะ สวย
นี่เวลาไปอบสมุนไพรจ้านี่
มันสีมีขน เออ แล้วบางทีเราก็เขาใส่อบสมุนไพรน้ำเนาะ
จ้าสมุนไพรเวลาคนบินคนเวียนก็ต้มน้ำ
เออ ต้มน้ำอาบ
ต้มน้ำอาบใส่ใบใบเป้า
ใส่ใบเป้า
ใบเป้าใบขามใบหนาดแล้วก็ตะไคร้เพราะว่า
จ้า อ่าฮะ
ไอ้เป็นสมุนไพรบ้านเฮาเวลาต้มต้มใส่กันเนี่ยก็เอาน้ำโพหัวหลังจากมื้อหนาหนาเฮาสิบินหนาเมือดหนังนี่อาบทุกเช้าทุกเย็น
อืม แม่นบ่
ดี
ดีนะคะ
ไม่ต้องอบก็ได้แต่เราต้องต้มอาบทุกวัน
บ่ต้องอบ เออ
ให้พออุ่นๆแล้วก็โพะหัว
เอออาบหาดเลย
มันจะมันมันจะ มันจะเป็นมันจะดีดีสำหรับคนที่รักษาเจ้าของ
จ้า เออ นี่อาจารย์
ดี
อาจารย์นุชได้พันไปแล้วนะคะ หมอแบ่งให้สิเอาไปปลูก
นี่ นี่ไงอ้อยดำ
แล้วก็มี
อ้อยดำก็ไม่ปลูกยากนะนี่นะ
อ้อยดำ
อืม
อ้อยดำ
จ้ะ
นะคะ
ไม่ปลูกยากหรอกถ้าเราตั้งใจปลูก
อ้อยดำ เรียกอ้อยดำแต่สีมันออกแดงๆเนาะอืม
อืม สวยดี
สวยดี ตรงนี้ก็หักข้อปลูก
นี่ อันนี้อันนี้ก็มีนะเนี่ย
อุ้ยนี่ยอนี่เดี๋ยวค่ะ
ต้นยอต้นยอนี่ขายปีละสี่สิบห้าสิบบาทนะ
เออ
เขามาซื้อทีละโลละสิบบาท
ก็จะเอาหน่วยบอกค่ะคืออย่าง
จะเอาหน่อย
เอาหน่วย
ก็จะว่าหาหมอนะ
ปลูกไว้ไม่เสียหลายนะคะ ได้ใช้ได้กินนี่คือลูกยอดอกยอ อันนี้คือยอบ้านเนาะ
ยอยอบ้าน
ยอบ้าน นี่เพ
แล้วก็ชะอมอันนี้ก็คอ
เออ ต้นนี้ก่อนเพกา
เพกา
หรือลิ้นฟ้า
อันนี้ไงต้นคอคอหวาน
ใส่เนาะ
มีคอหวาน
โอ้ มีตะข้อด้วย
จ้า
นะคะ
อันนี้อันนี้ไง
อันนี้มันอีหยังกะฮึ
สวยดีตัวผู้ตัวผู้
อ่า
ไออัน
อะไรนะ
ที่ละคันว่าหลายมันลืม
ตีแม่นแม่นเสลดพังพรตัวผู้
มันตัวตัวผู้เสลดพังพรตัวผู้
เออ เสลดพังพรตัวผู้
ถ้าเป็นตัวเมียจะเป็นสีขาวๆใบขาวๆยอดขาวๆนี่นี่นี่
ค่ะ เออ นี่คือเสลดพังพรตัวผู้ สังเกตได้ยังไงก็คือมันจะมีหนาม
จะมีหนามตัวผู้ถ้า
เออ
ถ้าตัวเมียไม่มีเนี่ย
ตัวเมียจะไม่มีหนามนะคะ
ไม่มีหนาม
แล้วดอก
แต่ยอดจะขาว
ดอกสวยด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ก็หายากนะ
อันนี้กับบ่ทันได้มีเด้สิเอาไปปลูกคือกัน หักกิ่งเสียบคือกันได้เนาะ
ถ้าเอาใน
เอาถาเอาหน่อย
ถ้าเอาในเม็ดเดียวเจ้าได้เป็นทั้งป่าเลย
บ่จ้าโอ้รอเอาเม็ด
อันอันนี้ก็จะไข่หอม
นี่ตะไคร้หอมค่ะ
ถ้า ถ้าไปอบ ถ้าคนแพ้ใส่ไม่ได้
แม่นบ่คะกลิ่นแรงเออเราสิรู้ได้จั่งใดว่าเขาแพ้บ่แพ้
ไม่ใส่เลย มีพิษ แพ้ถ้าคนไหนพิษจะอ้วกนี่ อันนี้ห้ามใส่
อืม ห้ามใช้นะ
ถ้าคนธรรมดา
ค่ะ
คนธรรมดาคนแข็งแรงใส่ได้
เออ บ่แพ้อิหยังใช้ได้ตะไคร้หอมนะคะ
ไม่แพ้เนี่ยมันเป็นมันเป็นกลิ่นฉุน
เพราะนั้นเวลาเราใช้เราก็ต้องระวังเด้อค่ะ
ต้องต้องระวังอาจารย์บอกว่า
อันนี้คืออะไรอะคะ
ต้องระวัง อันนี้ต้นลิขิดวง
ต้นริดสีดวง
ต้ม ต้นยาลิขิดวง
บ่ เฮ็ดแบบใดกิน
อันนี้กินต้ม กินเนี่ย
แก้ริดสีดวงเหรอคะ
ตัด จ้าตัดตรงเนี้ยขุดเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามาเจ้าต้องขุดเอานี่
อ๋อ ค่ะ
เจ้ามาเมื่อหนาก็เจ้าสิขุดเอาอยู่นี่
ขุดเอาเลยค่ะ
มาถึงก็เอาไปเลยตรงไหนที่เจ้าไม่อยากได้ของค่อย
<laughs> อยากได้ซุอย่างแหล้วเนาะ รู้ว่าหมอเอาแต่ของดีมาไว้สวนเนาะ นี
เราก็เดี๋ยวผมบอก
่ เสลดพังพรตัวผู้
ท่านมีทุกอย่างนะ
นะคะ ตะไคร้หอม อันนั้นต้นริดสีดวงนะคะ ต้นนี้ไม่เคยเห็นเลยนะคะ อันนี้เราจะเก็บพืชพันธุ์สมุนไพรไปไว้ที่สวน Happy Green เรา
อันนี้มีไหมเนี่ยจะให้หอมเนี่ยเอาไหม
ที่ เอาจ้ะ
อันนี้ก็เพราะว่าต้นเดียวเจ้าสิบอกเลย
เอาเลย
เจ้าจะโอ๊ยเจ้าไม่ค่อยเพลียเสียสิว่า
จ้ะ ดีๆ นี่ต้นเพกา
จ้า โอ้โห
นะคะ ต้นเพกา
ของดี
เป็นโครงการในการรวบรวมอนุรักษ์พืชพันธุ์สมุนไพรแบ่งปันกันกินกันใช้เนาะแม่นบ่ค่ะ
จ้า
นี่ก็ต้นมะรุมนะคะ ผักอีหุ่มโอ้ยใส่ได้ซุอย่างซุแนวเป็นยา มะรุมเป็นผักก็ได้นะคะ ชะอม พื้นที่ไม่เยอะนะคะ พื้นที่ไม่เยอะแต่
เดี๋ยวทุกอย่าง
แต่มีทุกอย่าง ตัวนี้คือหมากเมียเนาะ
จ้า
ตัวนี้หมากเมียใบอ่อนๆนะคะ เป็นยาเหมือนกันนะคะ นี่ต้นหมากเมีย อันใดก็แม่ ฮะ
แม่จะกลับบ่
เกิบ เกิบอยู่น้ำหนูแม่อยู่หันแหละแป๊บนึง ต้นมะนาว
มีทุกอย่างที่ของคนอื่นไม่มี
มะนาว แล้วก็
อัน
ไชยา
อันนี้พักไอ้ต้นต้น
เอ้า
ต้นยาลิซิดวงนี่
จังสิ เตยหอมก็ยังมีมะลิอยู่นี่
ใส่ใส่
นี่ เตยหอม
เตยหอม
แม่ตามออกมาแล้วนะคะเตยหอมทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง มีทุกปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
อือฮึเดี๋ยว
เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันเพจะเอาให้ดอกขันหมากหมากขันหมากแล้วจะเอาให้ดอกขันมันแก่จะเอาหมากไปปลูก
จ้า จ้า มีมะกรูด มะกรูดเนี่ยเขาก็ใส่อบเนาะ
มากมากงามเลย ใส่อบ
แช่มือแช่เท้าได้
แก้มืองาม
อบสมุนไพรได้
ดูใบดูใบ
ป๊าดเนี่ยคือเรามาเที่ยวดูไบนะคะ ไม่ต้องไป
ดูมะขามดูมะขาม
บ่ต้องขึ้นเครื่องไปไกลมาเที่ยวดูไบอยู่นะมื้อนี้ <laughs>
ยังไงผักอันนี้ ใบอะไร
งามมากเลยต้นเดียว อู้เป็นไปเอาหมอหน่อยไปอยู่น้ำเว้ย
เพื่อน เพื่อนเอิ้นเพื่อนเอิ้นผักกาดนา
ครูไอ้ยครูครู
อ่ะ ครูแซ่บ
เก็บยอดกินสดก็ได้กับน้ำพริกนะคะ ต้มเป็นยาขับปัสสาวะเนาะแม่นบ่คะนี่
อืม นี่ไงพวกไอ้นี่อันพวกอัน
นานเช้าเวยป่าช้าเหงา
สับปะรด พวกสับปะรดนี่อันนี้ก็มาปลูกต้นน้อยๆนี่
แม่นบ่ค่ะ อันนี้นานหรือนานเฉาเวย
หนาดที่เรา
เอ้าเหรอ
ว่าไงนะนั่นเจ้าไป
นานเฉาเวยนานเฉาเวยนะคะ
เนี่ย
ใบมันคล้ายกันแต่ว่าใบเขาไม่ได้หยักมากเหมือน
ไปตัดงานมาปลูกกันที่ไหน
ต้นมันคล้ายๆต้นหนาดเลย นี่คือมะยมอืม
ปลูกทุกอย่างเนาะ อันนี้มะยม
นี่
อันนี้ยังงามเลยนี่ต้นเดียวนี่นี่
มะยม
อันนี้งางาดำ
เอา
อันนี้มันไว้แล้วคุณ
บ่จ้า
เจ้าเจ้าก็ไปปลูก
อันนี้คืออังกาบนะคะ สังเกตมันดูคล้ายทองพันช่าง
อังกาศตัวผู้ อังกาศตัวผู้
ตัวผู้มีหนามนะคะ
นี่สวรสแพทย์ไม่เอามาตั้งแต่ภาคเหนือนี่
นี่งาดำ
มา มาเป็นสีชมพูด้วยดิ
เต ปาด
แพทย์ไม่ว่าสงสารคนแก่ ก็เลยซื้อมาถุงละยี่สิบบาท
อันนี้ นี่บักหูดเนาะ บักเฟือง
ก็ปลูกเยอะไหม
มีมะเฟืองด้วย
ไปเบิ่งบักฮวง
อุ้ยแบบ เป็นตาสะอ่อน
เจ้าเบิ่งต้นบักฮวง
อีแม่เดินถ่ายอยู่หันเด้อ
ยืนถ่ายอยู่แม่เดี๋ยวไปเบิ่งต้นบักฮวงค่ะเดี๋ยว
นี่คือเสาวรส
สวรสสีม่วงมาจากอะไรเชียงใหม่วะ
จ้ะน้อยนา
มาดูมาดู
นี่แอบแวะเยี่ยมชมสวนสมุนไพรของรพสต
จอดโอ
ดอนโองนะคะ ดูแลสวนแผนไทยโดยหมอหน่อย มีผอผอซึ่งอย่างก็คือ
พอพิเชียนโพธิจักร
ผอวิเชียนนะคะ เพิ่นละใจดีใจดีผออยู่นี่ก็ได้ อันนี้แคนา
อันนี้แค
แคนาค่ะ แล้วก็ต้นมะพร้าว มะพร้าวก็หลาย ๆ ส่วนก็เป็นสมุนไพรใช้ทำยาได้นะคะ
อันนี้ไงเม็ดเดียว
โอ้ น้อยนา
สุดยอดเป็นจังที่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดี โอ้ มะละกอ
มีทุกอย่าง
มีสุอย่างสุแนวจักหน่อยก็สิมีบักขาวไอ้บักพร้าวอ่อนกินพร้อมตัวนี้
มะพร้าวอ่อนกินตลอดไปกินตลอดทำไมมะพร้าวเนี่ยเป็นจากต้นเนี้ย
อืม เนี่ยค่ะ คือถ้าเราขยันปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ
อืมนี่ไงนี่ไง
อยนสนะคะ โครงการอายาอาหารและยาในสวนนะคะ
ไปดูมะขามไป
ใครอยากมาร่วม
ไปดูมะนาว
กิจกรรมโครงการนี้ปะ
ไปดูมะนาว
มาแล้วฮอดพี่แล้ว อันนี้เดมันจุ่มอีหยังอยู่นี่
ซุ่มบันซุ่มบันอันอันห้องล่างถ้วย
หม่องล้างถ้วย
อ่างล้างถ้วยเป็น
นี่ แล้วก็
เป็นร่มๆเย็นเย็นดี
ใช่ พอน้ำจากการล้างถ้วยเราปล่อยลงก็ปลูกพืชผักสมุนไพรขึ้นตามเสาได้ ว่าเป็นตะยูแถอนามัยนี่
นี่ไงมะนาว
ป๊าด
มาดูมาดูลูกนี้
ต้นเดียว
นี่ไงมะนาว
นะคะ นี่
กำลังปลูก
ถ้าสถานที่หน่วยงานราชการที่มีพื้นที่เหลือๆเนาะ เราปลูกเป็น
ที่ว่างที่ว่างๆเอาที่ว่าง
ที่ว่างๆนะคะ ปลูกเป็น พืชผักอาหาร สำหรับบุคลากรในสถานที่ก็ได้สำหรับ
มาดูมะกอก ฝรั่ง
ชาวบ้านที่มาดีกว่าเราไปปลูกอะไรก็ไม่รู้เสียเงินทำสวนแพงๆ
ที่ว่างที่ว่าง
เออ ที่ว่างใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เออ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคนไข้
น้ำคนไข้
นี่แหละพอผอใจดี ก็จะทำให้ โอ้ป้าดคืองามแท้หุ่นแม่ดอกดาวเรือง
นี่ไงไปดูดิ
โอ
ฝรั่ง
้ ฝรั่ง อยาก
อันนี้อันนี้มะกอกนะ
อยากเปลี่ยนสวนที่คณะเป็นสวนครัวอย่างนี้กิน
จากที่ว่างเปล่า เอาเป็นประโยชน์
<laughs> อันนี้หมอหน่อยมาปลูกจากที่ว่างเปล่านะคะ
จ้า ปลูกที่ว่างเปล่าไม่ปล่อยให้ที่ว่างเปล่า
เออ แม่นบ่
ปลูกให้เป็นประโยชน์เนี่ยที่ว่างๆจ้ะ
ให้ได้เป็นประโยชน์นะคะ
พอโตขึ้นมาแล้วก็จะคนไข้ก็ไม่กินจ้ะ
นี่ เขาก็ได้เก็บเออเราได้กินหมอได้กินคนไข้มาผู้เฒ่าผู้แก่ได้กิน
เราได้กิน คนไข้เขาได้มองดู เนี่ย
เนาะ
ไหม
แอบส่องไปข้างนอกโอ้มีป่าดาวเรือง <laughs> อุดมสมบูรณ์เนาะประเทศไทยเฮาเห็นบ่ค่ะ โอ้ ตรงนู้นเลย ช่วงนี้หน้าหนาวบรรยากาศดีมากนะคะ เขาปลูกดาวเรืองเก็บดอกนะคะ ถ้าเป็นดาวเรืองอินทรีย์เนี่ยนะคะปลอดสารสามารถใช้ทำชาดาวเรืองได้
ที่ว่างๆที่ว่าง
เอาอันนี้กับต้นสโหน่ด้วยนี่
จ้า
สโหน่เก็บไข่เจียวแล้วก็มีตำลึงด้วย มาร่วมโครงการด้วยกันนะคะ อยนสอาหารและยาในสวนค่ะ มีที่
เอา
ฮะ
ที่ว่างๆให้เป็นประโยชน์
ใช่ใช้ที่ว่างๆให้เป็นประโยชน์
อันนี้ก็ที่เก็บขยะ
บ่มีที่ว่างเฮ็ดกระถางห้อยต่องแต่งต่องแต่งก็ได้กินแล้วเดะ
เออ
แม่นบ่
นี่ไงนี่ไงที่เก็บที่เก็บขยะ
อ๋อ นี่เป็นที่เก็บ
ขยะ
เป็น
ขยะ
เอ่อขยะเปียกแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมัก
ขยะ ขยะเปียกเวลาเต็มก็เอาออก
เออ เต็มก็เอาออกแล้วก็ไปใส่ต้นมงต้นไม้
แล้วก็ปลูก จ้ะ จ้ะ
อุ้ยดีแท้เนาะ
มะพร้าวก็ไหว้ปู่
เออมะพร้าวผลไม้เราปลูกในสวนใช้ใช้ไหว้ปู่ได้ด้วยนะคะ ได้บุญได้อาหารได้สุขภาพ
นี่ไงที่ว่างๆแล้วก็ปลูก
เออนะคะ
ตรงนี้ก็ทำกิจกรรม
ใช่ลานนี้ตรงนี้เป็นลานกิจกรรมเดินออกกำลังกายเดินจงกรมได้ นะคะ เราทำเป็น ปลอดสารเนาะบ่มีสารเคมีหยังไปใส่เออมีแต่ธรรมชาติ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ปุ๋ยมีแต่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวกับปุ๋ยสิบห้าใส่พอ
เออ สวยสุด
อืมกินทุกอย่าง
ๆนะคะเป็นตัวอย่างดีๆที่
นี่ไง ข้างล่างเขาเป็นต้นปูนมีดอกไม้
รพสต
อืม
ที่ดอนโองทำกันนะคะ
จ้ะ
ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะเนาะแม่นบ่
ทำเองไม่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 มีงบประมาณ
เออ ดีแล้วค่ะ การทำโครงการโดยใช้งบประมาณ
จ้ะ
เวลางบบ่มาก็บอกบ่มีงบบ่เฮ็ด
ทำไม่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
เออ เออ ไม่ต้องรอ
เรามีโอกาสเราก็ทำแล้วก็จะปลูกก็จะปลูก
เออเนี่ยค่ะ โอ้ นี่มันต้นอิหยังคะนี่
ต้นอีหยังบ่จักซื้อตัวต้นไง
ติ
นี่ก็เป็นร่มร่มเวลารถมาก็จอดไม่ต้องมีไม่ต้องมีหลังคา
เออนี่ค่ะ ใช่ อย่างเงี้ยค่ะร่มธรรมชาติ ส่วนใหญ่เราก็จะกลัวแต่ย้านแต่ง่าไม้หักใส่รถจริงๆมันน้อยมากอืม
เราก็ดูแลถ้าถ้ามันเยอะเราก็ตัดออก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่านี่ไง ถ้ามันเยอะเราก็ตัดออก
ใช่ อย่างงี้นะคะ ไม่ต้องทำหลังคาเนาะ ได้ร่มธรรมชาติร่มรื่น
มีเรามีกิจกรรมเราก็มานั่งกินข้าวกัน
เออ ได้เป็นลานกิจกรรมตรงนี้ เย็นสบาย นะคะ ทางพี่ก็ปลูกอีกตั่วนี่
ปลูกบักปลูกบักเงาะ
ติ ป๊าด โอ๊ย มาสมัยหน้าสิบ่อึดบ่อยากแล้วสวนนี่
ปลูกบักเงาะก็ปลูกนี่นั่นก็ปลูกก็ก็ปลูกชมพู่
นี่ค่ะ ผลไม้นี่นะคะ
ชมพู่ชมพู่แล้วก็
พื้นที่โรงเรียนอนามัยสถานีตำรวจวัดวาอารามที่มีพื้นที่ว่างเยอะๆนะคะ
ว่างๆก็จะปล่อยให้ว่าง
ถ้าเราทำเป็น
ทำให้เป็น
ทุกคนร่วมกันสร้างอาหารและยา
กินทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกอย่างนี้มันดีเอง
ในพื้นที่ว่าง รับรองไทยเรารอดแน่นอนนะคะ
ยังไงไอ้นี่ก็ที่ว่างๆไปปลูกที่ซ่อนๆกันยุง
มี เออ กันยุง เออหม้องใดมันรก
ยากันยุง
อั่น ไคกว่าเราสิไปนำหาฉีดยากันยุงอยู่
อืม
ใส่ตะไคร้หอมไปนำ
เจ้าไปเจ้า ไปใต้หอม
โอ้ ต้องยกความดีความชอบให้ผอวิเชียรกับหมอหน่อย หมอใหม่ แล้วก็ทีมงานที่รพสตดอนโองนะคะ
เราเราไม่ต้องไป
ทำด้วยใจไม่ต้องรองบ
ไม่เอางบ
นี่ เออทำด้วยใจไม่ต้องรองบนะคะ
งบไม่เอาแล้ว
งบไม่เอาแล้ว ถางบคือสิบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
หางบตายก่อน
อันนี้ก็คือการเนี่ยโอ้มีแบ่งปันไปปลูกไม่ได้ซื้อได้หาเลยเนี่ย แจกจ่ายกันไปอีก ได้หลายอย่างได้บาทนี่
หลายได้ทุกอย่างไปเจ้า
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ช่วยเหลือแบ่งปันกันไปค่ะ